สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม EP นี้มาแล้วครับสำหรับคนที่ขอไว้บอลทอง full team วันนี้ผมจัดได้แล้ว 1,272 ชลบุรี FC มา นี่ โอเคไปเลยดีกว่านี่ครับ เฮ้ย3คนนี่มันวัยรุ่นนี่ว่ะ โอ้โหเฟลิกปัปเป้ไม้เขียว ปีเตอร์ยกทีมเจอบอลทองยกทีม ผมจัดให้แล้วนี่กดต่อจากฟูบาซ่านะครับผมมา บอกเลย บอลทองเน้นๆใครที่เคยขอไว้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมบอลทองบอลทอง ให้รู้ไปว่า มันจะเป็นยังไง อากาศ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
จ้าสเต เดียมอีกแล้ว บอลทองวันนี้นะเปลี่ยนทีมเป็นวูฟแฮมตันแต่ชื่อยังเป็น ลิเวอร์พูลอยู่เลย
These are indeed conditions for the beautiful game.
มา บอลทอง ก็เสื้อนี่เลยครับทีเด็ดวันนี้เลย
The backdrop here, picturesque, idyllic.
โอเลอร์
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
สายเปิดมง อ่ะวันนี้ เดี๋ยวเน้นเปิดมงให้ด้วยนะ ครับผม งัด ตัวที่ แบบสูงๆมา
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
รออะไรล่ะครับผม ก็ ไม่ผ่าน
Shirt sleeve order, very much the dress code.
เฮ้ย โอ้ยได้อยู่โจโกเมสน่ะ คายวอลเกอร์น่ะ เกลลี่เบลลี่นี่ครับผมมาดิโอเลอร์มองหาปีกก่อนเลย
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it,
สวย
and indeed to one of the grandest fixtures.
พลิกมานี่แก้ว เด วี่เอา
As you can see, we've already started here.
มาก่อนเลยมาก่อนเลยโอ้โหมันเลยจริงว่ะไม่ใช่เป็นคากาวะด้วย
He is not one readily to admit defeat.
มาครับผมบอลทองดูสิผมจะทำได้หรือเปล่า
Don't be surprised if he tries that again.
มาดิ ผมจะเล่นบอลทองแบบ เกิดได้ไหม มาแล้ว ขึ้นทางนี้ซะด้วย เดวี่ โอ้โห ไม่ส่งว่ะ เกินคาดเฟลิกเข้ามาครับกาบี้ ไอตัวนี้มันดาวรุ่งบอลทองด้วยนี่ว่าพี่โด
Come loose.
เบา
He gets past his man.
พี่ โด
Going for goal!
ไม่เชี่ยวเสาไป
Well, that is rather wayward.
ให้ผมได้เกิดเถอะคลิป เดียวก็พอบอล
Well, the most exciting sight on a football pitch.
ทองเนี่ยคลิปเดียวก็ พอ
He had too much trickery for that defence.
อย่าให้ผมต้องแก้มือเลย นะครับ
Brilliant.
ไปฮะสโตน เนี่ยผมจัดไม่ได้ประมาณนี้นะทีมผมก็อาจจะแบบไม่ใช่บอลทองตัวโหดนะ
Kagawa. If you have just joined us, well, you've missed no goals.
คือ ไปครับ ปีก่อนเลย ใจเย็นเติมหน่อยเติมหน่อย โอเค
That'll be a throw-in.
วันนี้จะได้เปิดโหม่งไหมเนี่ย ทำไมมันยากจังวะ ในการเปิดโหม่งของผมเนี่ยทำไมมันยากจังเลย โอ้หลบดื้อๆนะครับ เฮ้ยได้ดิโอเค
Loses his balance and loses the ball.
โหแล้ว
Koller.
เฮ้ยแล้วโยนมา
Alaba tries lifting it over.
สวยโกเมส โอเค วอลเกอร์
Hoists it forward.
ใจเย็นครับ ถ่ายไป เบิร์น อีกสักที มองหาปีก
Koller.
วิ่ง
Vinicius Junior.
โอเค โอ้โห ติด
Vinicius Junior has alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
โอ้โห โยนอีกแล้ว โยนอีก โยนอีกแล้วสวย มันจะหลุดเอานะ สวยครับ ไป
Barry.
ขอหน่อยวันนี้เปิดโมงอะ
Kagawa.
บอลทองเนี่ย อุตส่าห์เอาตัวบอลตัวสูงๆมาแล้วนะ
Koller.
โอ้โห ลงมาสลึกเลยนะครับพ่อ ไม่เป็นไร อีกสักทีโฮเลอร์
Vinicius Junior.
ผมยกให้
Heads it! That has certainly tested the keeper.
โอ้โห ไม่ มาแต่ถ้าป่านนี่ผมว่า
Kohler is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
โอกาสเข้าโคตรเยอะ แต่วันนี้ต้องมงเว้ย
A lovely little footballing moment.
วันนี้ต้องมง เว้ย มาเอาใหม่ดิ
Kohler is an obvious threat from set pieces.
โอ้โห อยู่สักไกลเลยแหละครับผม
He needs special attention to stop him making a run.
เรียบร้อยเข้ามือ โอ้โห โอ้โห เสียดายจัด ต้องมงเข้าดีวะ ทำไมจะทำไม่ได้ มันไม่ได้ยากอะไรเลย แค่เปิดมง โอเค อีกที
Koller.
มา รอก่อนปีก สวย
Ferran Torres.
วิ่ง วิ่ง โอเลอร์ ต้องมา
Has a shot!
โอ้โหโอ้โห ติดเซฟ ไม่ได้เปิดมงนะ
Davis
ขอยิง ไว้ก่อน
dinks one in.
เรียกความมั่นใจ เฮ้ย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  โอเค เฮ้ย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 
Well read, he sorted that out.
ได้ อยู่ มา ไปต่อดิ
Kagawa.
ลงมาขนาดนี้แล้วผมจะได้โม่งไหมเนี่ยวันนี้
Koller. Ferran Torres.
สวย
Ferran Torres tries running with the ball at his feet.
ไป ยังติดเออได้อยู่ สวยสวย มาดิครับ คายวอลเกอร์ รอเลย เพื่อน
Out wide and in space. And a header!
โอ้โห เพื่อน
He's got rid of that.
โอเคออกไป
Emery.
ยังไม่มา โอ้ยทำไมมองไม่เข้า อุ้ย ใกล้ครับ ใกล้เข้าไปเรื่อยๆ ดีดส้นมา ยังได้ไป
Granit Xhaka.
ทางเวเนบ้าง อีกที แย่ลูกนี้ โอเค เติม
Ferran Torres.
สวยพี่ รอเลยเพื่อน
Walker.
เพื่อน
Delivery from Walker. Up to meet it!
โอ้โห ไม่เข้า
That's it for the first half. A breathless ending.
โอ้ย
So neither team has broken through.
ยังไม่มา
Certainly not for the want of trying.
ไป ต่อ ไปต่อโอ้
Been an interesting game up to now, but still goalless.
โห เปิดได้นะแต่มันไม่มาว่ะคุณผู้ชม โอ้
And we are to the break.
โคตรเอา
What an end to the half, Peter.
เสียดาย
A lot of the best action of the half coming at the very end, and I get the feeling the second half may well start in
ผมว่าวอลเกอร์ เปิดดีจัดเลยนะ วอลเกอร์ เปิดดี จัดเลยนะ แต่มันยังไม่มา เว้ย โอ้ โห
similar fashion, as we'd love to see this momentum maintained.
ให้ตาย เถอะ อะไรมันจะยากขนาดนั้นมาเปิด
So
โมงเนี่ย
I'm looking forward to what's to come.
เฮ้ยดีลูกเกียร์ครับ
Interesting half,
โอ้โห ไซส์ซะด้วย
just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline.
ฟิ ลิก ตาบิ โด
Shot a goal!
โอเค
Well, that was nice, but not quite the end product required.
เอดูอาร์เมนดี้ ครับ
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
มาดิโอ้โดน อย่าบอกโดนเปิดโหม่ง คืน โดหัก กอง
Turns and goes back.
กินโอ เค
Oh, that's a fine challenge.
ไปไปไปหาปีก สวยขวาว่าง
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal,
ได้ไหม โอ เค
and he didn't go for the back heel.
ใจเย็นเติมสวย เข้าในมา
That's a brilliant interception.
โอ้จะ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย
Played the ball, that's a foul.
อยากจะได้ประตูนะเนี่ยโดนไม่เรื่องปะ
Well, that looks like a final warning.
ไม่โดน เตือนก่อนเตือนก่อน
Still no card.
โอ้โห เถียงเถียงเถียงโอ้แต่ไซส์นี่คนละไซส์เลยนะกรรมการกับโคเลอร์เนี่ย มาดิ ตรงตัวนู้นด้วยฮะ ผมจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระบา สวยของเต๊ะ
Goalless still. Neither side really getting onto the front foot.
ขวาขวา เฮ้ย
He's looked long this time.
กินไม่เอาไม่เอาโอเค
And the ball is out of play.
ไปครับออกไป มา ใจเย็น มันต้องมงได้ดิวะ เปิดมาขนาดเนี้ย ได้อยู่ ไปครับหาปีกก่อนเลยเติมหน่อย
Vinicius Junior.
เฮ้ยโอ้โหกระตุก เฮ้ยกระตุกกระตุก
Vinicius Junior really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
เฮ้ยแล้วโยนมา ได้ดิ แบรี่ หาปีกเปิ้ล อีกที ไม่ต้องเปิด ผมไม่เปิดโมงมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระตุกกระตุก กระตุกจัด มา เฟลิก เฮ้ยสวยวอลเกอร์
He acknowledges that he should have come up with something better there.
ลุกดิ ลุกดิสวยยังได้อยู่
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
มา ไป รอ อีกที ส่ง ไปครับปีกหลุดแล้วอย่างนี้ มา มา
That's found its target.
มาโคเลอร์เอ็งอยู่ไหน ไม่วิ่งเข้าไหนวะ
And the defence can get it clear.
จะปั้นให้นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฟลิกสวยแบรี่ มันไปวิ่งอ้อมเฉยเลยเมื่อกี้ มาขวาไหม
Stones.
มาดิ
Ferran Torres.
ไม่มีพอสมีพอส ไป อย่างนี้หลุดโอเค
Plays it out to the flank. What an adventurous run from a defender.
โอเค เสาแรกได้ไหมเสาแรก
Up he gets!
อู้โอ้ตรงตัว หมงไม่ดีด้วย
Cleared without complication.
ไปอีกที
Played out to the right.
เบิ้ล วิ่งดิ สวย
Gets up to head it!
โอ้แต่ไม่ใช่คูลเลอร์โมงว่ะโอ้โห ทุก ตัวบ่นเลย
Oh, he's got that completely wrong.
ยังไม่มาวัน นี้
Chonburi are making a change now.
โอเค ครับเปลี่ยนตัวก่อน
Two changes being made right now.
โอ้โหแดงพอดีไปฮะอะไร อีกสักคน ดิมิทรีดีไหม มาฮะ ต้องได้แล้วเฉิดฉายเดี๋ยวขึ้นทางดิมิทรีพาเยสนะครับผม มาชลบุรีฮะชลบุรีเจอวูฟแฮมตันนะ มา ไม่เปลี่ยนเกมนานแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวนานนะเนี่ย มาครับโอ้โหเสียดายว่ะมันผมว่ามันเปิดดีนะวอลเกอร์ แต่ผมมงอ่ะมันไม่เข้าอ่ะ ขนาดแบบบังคับเลยนะ มันก็ยังตรงตัวทุกลูกเลยนะครับ แต่มันหม่งยากจังวะ เฮ้ยเปลี่ยนตัวนานเกิน โอเคมาละ มา อีกต้องมีอ่ะ ต้องมงอ่ะ78เหลือ12กูตัวเล่นสั้นมา ฟิลิปเป้อ่ะตอนนี้ของแอตมาดริดป่าวะ เฮ้ยเอาเนมา เจียลงมาว่ะเนี่ยจูเนียสวย
And he's going long.
อีกสักทีไป
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
อีกสักทีไป
Barry.
เบิ้ลดิ รอ
Ferran Torres.
สวย ไม่ขอมง ได้ไหม
It has got through to him.
เรียบร้อย
Look, this can still go either way.
จับบอลยาวอีก
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ไม่ม ง มงก็ไม่เข้าไม่มงก็จับบอลยาว ให้ตายเถอะ ไปอะกอริสกาเฮ้ยเปลี่ยนกอริสกาด้วยเหรอ
Alaba.
มาฟิลิเป้ ยกมาขอสักขอ หน่อย
Plays it long.
โดฟาวด้วยฟาวด้วยสวย
Ball's loose, who's getting there?
เฮ้ยกอริก้าใจเย็น
Ronaldo spreads it towards the left.
ไปซดสองวอลเกอร์เฮ้ยโอ้โหกระตุก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Confirmation that there will be 2 minutes stoppage time.
โอเค ดิมิที่ เอ้ย โอเคได้มาดิไปดิ
Bayern proving impossible to wrestle off the ball.
โคเลอร์วิ่งหน่อยน้องโค เลอร์ โคเลอร์สวยยกมือไว้ยกมือไว้
Gets the better of his man.
เฮ้ยโอ้โหค้าง โอ้โหเรียบร้อยแต่ไม่ใช่โคเลอร์ครับผม
Header!
1-0
Massive goal! And you can't but admire that from a player from whom we expect to come to the fore at crucial, crucial moments.
แทนที่ มันจะวิ่งเข้า มาตรงกลางนะโค เลอร์มันวิ่งออกไป เสาสอง
Doing it, however, is another matter, and his influence just grows and grows.
เรียบร้อย เรียบร้อยกดออกหรือ เปล่า อย่าบอกนะ
Great header, made it look easy.
ว่าโมคะ
Yeah,
อย่าบอกว่าโมคะนะ แมตช์จบเลยครับ ทำไมผมงงโคเลอร์วะ สงสัย โอเควินอยู่สงสัยต้องมีแก้ว่ะโคเลอร์เนี่ยงงจังโอ้12แต้มสวย ยังไงผมมันต้องมีแก้มือนะครับผมโคเลอร์ค่อนข้างเดี๋ยวไปศึกษา AI ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าฝากกดและกดติดตามให้ด้วยเด้อขอบคุณครับ